กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่ใน Roblox Map Arise Crossover กันอีกแล้วเช่นเคยนะครับ และในวันนี้เนี่ยผมก็จะมาสอนคุณผู้ชมนะครับฟาร์มโทเค็นให้ได้ไวที่สุดนะครับใน patch ปัจจุบันนะ แล้วก็เป็นวิธีล่าสุดด้วยนะครับ ก่อนที่จะเข้าไปรับชมเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆจากช่อง AhRoomJor นะครับ ถ้ากดกันแล้วเนี่ยก็ไปชมกันได้เลย คลิปนี้สนับสนุนโดย Maru Shop บริการรับกด game pass หรือเติม Robux แบบปลอดภัย ไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits 99 Night The Force และ map อื่นๆ อีกเพียบ ทางร้านดูแลให้ครบจบในที่เดียว ลิงก์อยู่ใต้คลิปและคอมเมนต์ ฝากไปอุดหนุนกันด้วยนะครับ ก็คือเซตที่ผมจะมาบอกคุณผู้ชมนะครับ ก็เป็นเซต drop เช่นเดียวกันนะครับ ก็คือใช้ได้ทั้งหาโทเค็นและก็ฟาร์มผงฟาร์มอะไรนะครับทำได้หมดเลยนะครับสำหรับเซตอันนี้ก็คือ all in one เลยนะอ่ะก็คือสำหรับสายที่ผมกำลังจะแนะนำนี้นะครับ ก็จะเป็นสายที่สามารถใช้เป็นทีม drop ได้เลยนะครับ ซึ่งเอาพูดตรงๆง่ายๆ ก็คือ all in one เลยนะ ก็อาจจะพูดไม่ชัดบ้างนะครับ ก็ขออภัยเพราะว่า <laughs> ร้อนในนะครับ เป็นร้อนใน เดี๋ยวผมจะแนะนำไปทีละอย่างนะครับว่าเราต้องการอะไรบ้างนะ สิ่งที่เราจำเป็นต้องใช้อย่างแรกเลยสำหรับทีม drop อย่างแรกเลย ในส่วนของฉายา ฉายาที่ต้องใช้นะครับ จะเป็นฉายาเดี่ยว ซึ่ง ฉายาที่เราจะเลือกมันมาใช้สำหรับทีม drop ก็จะเป็นฉายาดันไฟนั่นเอง ก็จะเป็นจำพวกนี้นะครับ ซึ่งถ้าเราสังเกตเนี่ยช่วง wave หลังๆ ชั้นหลังๆเนี่ย stat มันจะมีดังนี้นะครับ อ่ะ มันจะมี Weapon Level Shadow Level และก็มีโอกาส drop ซึ่งทางที่ดีนะครับ สามารถใช้ชั้น 750 ได้ หรือยิ่งสูงยิ่งดีสำหรับชั้น 750 นะครับ อัตรา drop จะ 90%แต่ว่าของผมจะใช้ 725 นะ เพราะว่า 750 ยังไม่ได้ไปลงนะครับ ดังนั้น drop chance ก็จะ 88%น้อยกว่า 2%นะ ก็ไม่เป็นไรนะ กดใส่เข้าไปเลย ส่วนที่ 2 สิ่งที่ต้องมี game pass นะครับ pass ไหนในส่วนของคูณ2 drop chance ตรงนี้นะครับ 435 Robux หรือ 599 ตั๋วนะครับ ก็ซื้อได้เลย อันนี้ก็จะบวกอัตรา drop 2 เท่า ต่อมาในส่วนของ Talent เรื่อง stat นี้อัพตามใจได้เลยนะ ส่วนผมอัพแบบนี้ไว้ ขี้เกียจเปลี่ยน อ่ะ ในส่วน Talent หรือพรสวรรค์นะครับ ก็อัพตามนี้เลย เวล0อันที่ 3 นะครับ 3 3 3 3 เลเวล375 นะครับ อัพดาบ ดาบ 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 4 อันเรียงกัน แล้วเลเวล675 อัพ relic slot ช่องบวก relic 750 อัพ damage คูณ 3 ของดาบ 825 บวก 1 สล็อต 900 คูณ 4 weapon damage 175 ลงไปนะครับ 4 แถวก็อัพอันที่ 3 หมดเลยนะครับสำหรับเลเวล 1,300 คูณ 5 Weapon Damage 1,400 กับ 1,550 ก็อัพอันที่ 3 1,700 อัพอันที่ 1 และ 3 อันสุดท้ายนะครับ 1,850 2,200 1,850 2,000 2,225 3 พรสวรรค์นี้นะครับ อัพอันที่ 3 หมดเลย Relic Slot คูณ 3 Token Form Mode บวก1 Relic Slot อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของพรสวรรค์ที่เราจำเป็นต้องใช้ ในส่วนของกาชานะครับ กาชาที่ต้องใช้เนี่ยหรือจำเป็นที่จะต้องทำเลยเนี่ยก็คือดาบพิฆาตอสูรก็จะเป็นกาชา Demon King อันสุดท้ายระดับ Monarch ก็จะบวกอัตรา drop อีก 80%อันนี้จำเป็นมากๆเลย อย่าลืมไปหากันด้วย ต่อมาเอาของสวมใส่กันก่อนเลยแล้วกัน ของสวมใส่ที่จำเป็นต้องใช้ก็จะมี Frostbound Shroud ซึ่งอันนี้นะครับจะ drop จากดันไฟชั้น 725 ต่อมานะครับ Reindeer King Antler ชิ้นนี้นะครับจะ drop จากบอสอีเวนต์คริสต์มาสจากโลก 2 ก็จะเป็น World Boss เมื่อตีมันก็มีโอกาส drop ก็จะได้อัตรา drop ด้วยสำหรับชิ้นนี้ ชิ้นต่อมา Artifact นะครับ ก็จะใช้เป็น Blood Mist Artifact ซึ่งชิ้นนี้นะครับจะ drop จากดันดาบพิฆาตอสูร wave 200 ก็จะบวกอัตรา drop เหมือนกัน 3 ชิ้นนี้เป็น 3 ชิ้นหลักๆ ส่วนชิ้นอีกชิ้นหนึ่งผมแนะนำให้ใส่เป็น Weapon Level นะครับสำหรับเกราะ ซึ่งผมก็จะแนะนำเป็น Snowfall Sentinel Armor ซึ่งจะเป็นเกราะเก่งในปัจจุบัน ถามว่าทำไมเกราะเนี่ยมันต้องเป็น Weapon Level หรือว่าเป็นอย่างอื่นที่ไม่ใช่ drop นะครับ เพราะว่าในปัจจุบันนี้ยังไม่มีเกราะอันไหนนะครับที่เพิ่มอัตรา drop ให้เลยนะ เพราะฉะนั้นใส่ damage ไปจะดีที่สุด ต่อมาในส่วนของ Relic นะครับ ชิ้นแรก Spirit of Winter ชิ้นที่ 2 นะครับ Aurora Compass ชิ้นที่ 3 นะครับ Avalanche Crystal ชิ้นนี้ก็บวกอัตรา drop เช่นเดียวกัน ชิ้นที่ 4 นะครับ Rune of the Mountain King ผมยังไม่ได้อัพนะครับ ยังเป็น R อยู่เลย ชิ้นที่ 5 Hex of Eternity ชิ้นที่ 6 นะครับ Snowbound Fang ขออภัยผมลืมบอกแต่ละอย่างนะครับ มีที่มาที่ไป Spirit of Winter นะครับ หรือจิ้งจอก อันนี้จะได้จากกุญแจที่มีหน้าตา นี่นะครับ Grinch Silu Key กุญแจนี้นะครับสำหรับดันกุญแจนี้ก็จะมีโอกาส drop ในส่วนของ relic หมาป่า ต่อมา Aurora Compass เช่นเดียวกันครับ กุญแจเหมือนกันเลย Grinch Silu Key ต่อมา Avalanche Crystal นะครับ ชิ้นนี้จะ drop ที่ Raid Infinite ของคริสต์มาสนะครับ wave 75ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ เล่นให้ถึง wave 75 หรือไปที่ 60 นะครับ แล้วเล่นก็ได้ 75 เนี่ยจะมีโอกาส drop ชิ้นนี้ ชิ้นต่อมา Rune of the Mountain King ชิ้นนี้นะครับจะ drop จาก Giant Raid หรือ raid ยักษ์นั่นเอง จะ drop จาก Giant Monarch วิธีเล่นยังไงให้ได้ Giant Monarch ก็คือหลังจากที่ ไอ้พวกยักษ์นะครับเกิดบนเกาะหลักเรานะก็ให้ฆ่ามันทุกเกาะเลยนะครับสำหรับโลก3เนี่ยก็จะมีเกาะหลักเรานะครับ1เกาะจะมีเกาะ7บาปอีก1เกาะนะครับส่วนเกาะสุดท้ายเนี่ยถ้าจำไม่ผิดเหมือนจะเป็นเกาะรีซีโร่นะทีเนี้ยก็ให้เราบินตรงมาที่เกาะไจแอนท์เลยแต่ว่าเหมือนผมจะหลงทางสักครู่ฮะ อ่ะมันอยู่สักที่แถวๆนี้แหละอ่ะแต่ว่าเกาะที่เราต้องตีก็คือเกาะรีซีโร่เกาะ7บาปแล้วก็เกาะเกิดของเรานะครับ3เกาะตียักษ์ให้หมดทุกเกาะนี่นะครับแล้วเราก็ค่อยมาตีเกาะนี้นะหลังจากนั้นเนี่ยผ่านไป3นาทีนะครับหลังจากเคลียร์เกาะนี้เนี่ย3นาทีบอสจะเกิดนะครับจะเป็น Giant Monarch และก็จะมีโอกาส drop relic ชิ้นนี้ต่อมา Snowbound Fang นะครับ Snowbound Fang เนี่ยได้จากที่ไหนได้จากร้านค้าคริสต์มาสนะครับบนเกาะคริสต์มาสนั่นเองราคาของ Snowbound Fang มีราคาอยู่ที่ 2,000 เหรียญอีเวนต์นะครับต่อมา Hex of Eternity ชิ้นนี้นะครับจะได้จากดันดาบพิฆาตอสูร wave ที่ 25 ชิ้นต่อมาก็จะเป็น Melon Fragment นะครับแต่ผมไม่มีนะผมเคยพูดไปแล้วนะหลายๆคลิปเลยผมไม่มีใครมีใช้ได้นะครับเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะดีเลยก็จะเป็นชิ้นแตงโมนะครับซึ่งเช่าแตงโมเนี่ยมันจะเป็น relic ที่ได้จากอีเวนต์ summer ตอนนี้หาไม่ได้แล้วนะครับคนที่ทันก็ทันคนที่ไม่ทันก็จบตอนนี้7ชิ้นและชิ้นที่8นะครับก็จะเป็น Curse Lotus นะผมจะนับเป็นชิ้นที่7แล้วกันเพราะว่าของผมเนี่ยไม่มีชิ้นนี้นะครับจะได้จากดันดาบพิฆาตอสูร wave 150 ชิ้นต่อมาฟาโลวาดนะครับหรือ PW ได้จากอินทเลไซ wave 170 ชิ้นต่อมา Crown of Ember Kings ชิ้นนี้นะครับเป็นของ Limited จากอีเวนต์ฮาโลวีนซึ่งปัจจุบันหาไม่ได้แล้วต่อมา Pumpkin of the Dam ชิ้นนี้ก็เป็นอีเวนต์ Limited ของฮาโลวีนเช่นเดียวกันชิ้นต่อมา Colossal Core ชิ้นนี้จะเป็น Beast Rage ชิ้นต่อมานะครับ Blood Chalice ชิ้นนี้ได้จากดันไฟชั้น 50 ต่อมา Dune Piercer Dune Piercer เนี่ยครับจะได้จากอินทะเลทราย wave 100 ต่อมาหมาป่านะครับอันนี้ได้จากอีเวนต์ฮาโลวีนนะครับซึ่งหาไม่ได้แล้วในปัจจุบัน ชิ้นถัดไปนะครับ Breed of the Flame ชิ้นนี้ได้จาก dungeon ดาบพิฆาตอสูรเป็น dungeon นะ dungeon ของเกาะดาบพิฆาตอสูรต่อมา Hellforge Grimoire ชิ้นนี้นะครับได้จากดันไฟชั้น 250 ต่อมานะครับไซโนดอันเนี้ยเป็น dungeon ของเกาะดราก้อนบอลซันบูรี่แฟงชิ้นนี้นะครับได้จากอินทะเลทราย wave 50 ต่อมาเนนคออันนี้นะครับได้จาก dungeon เกาะเนนซิตี้หรือถ้าให้พูดตามตรงเนี่ยก็จะเป็นโลก Hunter x Hunter นะครับต่อมา Drift Compass อันนี้นะครับได้จาก dungeon ของเกาะ One Piece ชิ้นสุดท้ายถ้ามีนะครับสำหรับคนที่ใส่โค้ด 1.1M Light เติม S นะครับ แต่อันเนี้ยหาไม่ได้แล้ว โค้ดใช้ไม่ได้อีกแล้วนะครับ เป็นของ Limited อ่ะ ทีเนี้ยของผมถ้าเป็นคนดูนะครับ มีแตงโมของ Summer ก็ถือว่าครบแล้ว ของผมไม่ครบนะครับ เพราะงั้นผมจะใส่ชิ้นที่บวก Weapon Level นะ อ่ะ ใส่ไป 1 ชิ้น อันนี้ก็เป็น relic ทั้งหมดนะครับ ที่เราจำเป็นต้องใช้สำหรับทีม Meta Drop ส่วนเงาใช้เงาอะไรก็ได้นะครับ ส่วนผมใช้เงาที่ดีที่สุด แต่ผมก็ยังไม่ได้ทำทีมเงาเลย ในส่วนของอาวุธนะครับ อาวุธที่เราจะใช้ก็จะเป็น Sacred Rita นะครับ เป็นขวานของ Escanor gem ใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ ส่วน skill ถ้ามีก็ใส่ Shadow Break นะครับ ส่วน stat อัปเกรดของอาวุธนะครับ ก็จะเป็น Root Aspect V นะครับ Root Aspect นะครับ ไม่ใช่อ่านอย่างอื่นใดๆนะครับ ใครอ่านผิดผมตีปากนะ เออ อันนี้คัดเรียนอังกฤษ <laughs> อ่ะ ต่อมานะครับ Root X ก็ต้องการเช่นเดียวกัน ทีเนี้ยถ้าคุณผู้ชมจำได้นะครับ ในส่วนของพรสวรรค์เนี่ย ผมให้อัพดาบคู่ อันนี้จะเป็นในส่วนของตัวทำ damage นะครับ ซึ่งทำไมผมถึงเลือกขวาน เพราะใน patch ปัจจุบันนะครับ ขวานเป็น item หรืออาวุธที่ damage ตีถึงในทุกๆดันในตอนนี้นะครับ ถ้าคุณผู้ชมอยู่ในช่วงปลายเกมแล้วเนี่ย อ่ะ ชิ้นสุดท้ายใช้เป็นไรนะครับ ผมจะใช้เป็นกระบองของโลกหนึ่งเลยนะครับ แล้วก็เกาะแรกเลยด้วย ในการ roll หา enchant เนี่ย มันจะใช้ในส่วนของ Common Dust น้อยมากๆ reroll ยังไงก็หาได้ครับ ยังไงก็ครบ เพราะงั้นผมไม่ต้องพึ่งเรื่อง damage ก็จะใช้เป็นอาวุธชิ้นแรกเลยนะครับ ก็กด Dual Equip ไป ก็จะใส่ 2 ชิ้นแล้วนะครับ ชิ้นนี้ stat ไม่มีอะไรเลย skill level ผมอัพตันขำๆนะครับ gem ไม่ต้องมีนะครับ อาวุธ rank E ไปเลย ส่วนของ Enchant นะครับ ก็จะเป็น Root Aspect V และก็ Root X อันเนี้ยก็จะเป็นเซตสำหรับสาย drop อ่ะ แล้วผมยังไม่ได้ test ให้คุณผู้ชมดูใช่ไหมว่าการ drop token เนี่ยทำยังไง เรื่องการจัดเซตเมื่อกี้นี้นะครับ สามารถใช้ได้สำหรับสาย drop และก็สายฟาร์มโทเค็นนะ ทีเนี้ยอ่ะมาในส่วนของวิธีฟาร์มโทเค็นก็คืออันเนี้ยคลิปเนี้ยหนึ่งคลิปได้ 2 อย่างเลย สิ่งที่คุณผู้ชมจำเป็นจะต้องใช้จะมีอยู่ไม่กี่อย่าง อย่างแรกสมมุติว่าคุณผู้ชมอยากจะฟาร์ม ผมแนะนำนะ ถ้าอยากจะฟาร์มหินโทเค็นสำหรับอัปเกรดนะ ถ้าเป็นโลกเนี้ยนะครับ คุณผู้ชมไปดูนะครับ เรือหน้าเกาะว่าอนิเมะเกาะไหนบ้างนะครับ ที่มีโทเค็นให้สามารถอัพได้ อ่ะ อย่าง Fairy Tail นะครับ เกาะปัจจุบันที่เป็น dungeon อยู่เนี่ย ตอนนี้สามารถที่จะ drop token สำหรับอัปเกรดได้ เพราะฉะนั้นผมก็จะไม่ต้องใส่ rune สำหรับด่านนั้นๆ โอเค สิ่งแรกที่ต้องใช้นะครับ ก็คือ token rune นะครับ สามารถซื้อที่ rune shop บนตึกได้ 1 ชิ้น More Room Rune นะครับ rune บวกห้องอีก 1 ชิ้น ชิ้นต่อมาก็คือ Double Dungeon Rune ซึ่งชิ้นนี้นะครับไม่จำเป็นต้องซื้อก็ได้ไป craft หรือแลกบนตึกเอาก็ได้นะครับ มันจะมีที่แลกตรง NPC แลกผงนะครับ หรือว่าคอนั่นแหละ ตรงนั้นจะมีที่ให้แลกอยู่ เราสามารถใช้ Rank Up Rune เนี่ยในการแลกได้นะครับ 10 ชิ้นต่อ 1 Double Dungeon อ่ะ ไปเลยครับ Token Rune More Room Double Dungeon ทีมตอนนี้พร้อมครบปะลุย เรามาดูกันนะครับว่าต่อรอบเนี่ยเราจะได้โทเค็นประมาณเท่าไหร่ เริ่มกันเลยครับ เปิด auto ตีไปเลยครับ เห็นไหมว่าโหมดโทเค็นมันได้เบิ่มๆขนาดไหนกันเชียวนะครับเนี่ยหมดรอบก็ 4,000 ละ ไปกันต่อครับ อีกครึ่งหนึ่งชึบหมด 4,000 รอบละ 8,000 นะครับสำหรับโทเค็นก็ Equip O ลงไปเรื่อยๆนะครับ โทเค็นก็เนี่ยรอบละ 8,000 ประมาณนี้นะครับ รอบละประมาณ 10-20 วินะ ก็ลงไป ตอนแรกโทเค็นผมมี0แป๊บๆเนี่ย 24,000 แล้วครับ ไวมากครับ เดี๋ยวฟาร์มแป๊บๆก็ 100,000 อันนี้ก็จะเป็นวิธีฟาร์มโทเค็นนะครับ ซึ่งอันนี้ผมย้ำก่อนนะ ไม่ต้องกินน้ำยา drop นะครับ เพราะว่าน้ำยา drop ไม่มีผลเท่าไหร่ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปทีม drop meta ใน patch ปัจจุบันนะครับว่ามีอะไรบ้างเซตสำหรับสาย drop เนี่ยมีอะไรบ้าง ถ้าหากว่าคุณผู้ชมชอบคอนเทนต์นี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆจากช่องนี้นะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ขอตัวลาไปก่อนเจอกันครับบ๊ายบาย